งวดที่หนึ่งมิถุนาน้องไว้สามตัวตรงๆนะลูกอ้าว จับครับ มักอีหลี
ครับ
มาพ่อเปิดให้
พ่อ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 ให้
นี่เปิดแล้วครับ
ดู
เจ็ดครับ
เจ็ดครับ
อ่าเลขที่หนึ่งเจ็ด เลขที่สอง จับครับ
ครับครับ
มาพ่อเปิดให้อ่าเจ็ดอะไร เจ็ดอะไร ปิ้งเจ็ดศูนย์
หนึ่ง เจ็ดศูนย์
นะ อ่า โอ้ยปิดยากเว้ยอืมเจ็ดศูนย์อะไร จับครับ อ่าคนเอง <laughs> มาพ่อเปิดให้ มาอุ้ยอุ้ยลงลงลงอุ้ยอุ้ยเจ็ดศูนย์อะไร
อุ้ยอุ๊ยอุ๊ย
เจ็ดศูนย์อะไรไว้เอา
นี่อยู่ไหน
เอา เจ็ดศูนย์เจ็ด อ้าว
นี่อยู่ไหน
เจ็ดศูนย์เจ็ดอ่าเอาดูก่อนเดี๋ยวพ่อจับก่อน
ไม่หาพี่หมี
สองตัวตรงๆ จับครับ
บุยบุย
มา ปุ๊บนะ บุยบุยบุย
นอนละ
หกครับอ่าหกอะไร
ไม่ค่อยเห็น
จับครับ โอ้จับไวมากเลย ถึงใจอีหลี หกอะไร หกสามครับอ่าสองตัว เจ็ดศูนย์เจ็ดสองตัวหกสามครับ
งวดงวดนี้ลูกหลานมาขอปู งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้เด้อปูเด้อพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเพิ่นได้โชคได้ลาภจากปูเด้อปูเด้อให้เพิ่นอ่า อ่าปากได้เนี่ยลืมหูลืมตาอาปากก็ได้เนี่ยเออ นะปูเนาะ งวดนี้ปูเอาตรงๆเอาปังๆนะปูเด้อนะครับท่านผู้ชมเออเอาตรงๆปังๆเลยท่านผู้ชมงวดนี้ปังๆแน่นอนปูเพิ่นให้โชคให้ลาภแน่นอนท่านผู้ชม นะครับครับท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปนะครับไม่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ อ่าไม่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะครับอ่าเลขธูปว่าได้ตัวไหนนะครับ นี่แดงจึงคืงนะครับท่านผู้ชม เลขธูปนะครับกับปู่ขุนหารนะครับได้มา สี่ศูนย์สองนะครับใครที่ติดตามทางช่อง TikTok ที่เอา ทาง TikTok ที่เอาไปลงเด้อนะครับฝากให้เครดิตด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมทางช่อง YouTube ด้วยนะครับอ่า นะครับ สี่ศูนย์สอง ธูปแตกข้างล่างครับผมท่านผู้ชมเอ้า มันก็ตรงกับเซียมซี่แต่มันหันสองสี่สี่สอง ที่เขย่าไหม นะครับ ติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับทางเพจนะครับ อ่าหนุ่มอาร์มคนเดิมทางเพจเฟซนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับทางเพจนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงแล้วก็ทาง YouTube หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ อ่านะครับกับ เลขธูปเจ้าพ่อปู่ขุนหารนะครับแต่ว่าธูปแตกแล้วนะท่านผู้ชมเห็นบ่แต่ว่าสี่นี่เหมือนคล้ายๆเป็นเก้าเนาะ คือ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเอานะครับว่า จะดูสี่หรือจะดูเป็นเก้า แม่นบ่ ใช่ไหมท่านผู้ชม สี่หรือเก้า ใครดูออกแต่ว่าธูปแตกล่างนะท่านผู้ชม ธูปแตกข้างล่างนะครับ ถ้าไม่สี่ศูนย์สองก็เก้าศูนย์สองนะท่านผู้ชมนะแต่สี่เนี่ยหางสี่มันไม่ค่อยชัดเนาะ อ่า นะครับแต่ธูปแตกล่างครับท่านผู้ชม นะครับ ธูปแตกล่าง เลขธูปปู่ขุนหารครับงวดที่แล้วครับ ที่มาจุดแบบนี้ครับได้มาหกเก้าศูนย์ตรงๆครับ แล้วงวดนี้ ได้มาสี่ศูนย์สองครับ สี่ศูนย์สองเลขธูปปู่ขุนหารครับงวดนี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับผมท่านผู้ชมผมจะไปลาเหมือนเดิมนะครับมาในรูปแบบเหมือนเดิมตามเช่นเคย นะครับ กับปู่ขุนหารนะครับท่านผู้ชมเด้อปู่เอ้ยให้เอาท่านผู้ชมธูปแตกเอาเฮ้ยธูปลมธูปแตกเอาเสียงยัง ท่านผู้ชมธูปลมธูปแตกจริงๆท่านผู้ชมธูปแตกเลย เฮ้ย ล้มต่อหน้าผมเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหกล้องถ่ายไม่ทัน ท่านผู้ชมธูปแตกเลยท่านผู้ชมธูปแตกเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาละบัดนี้นี่งวดนี้ปังแน่นอนท่านผู้ชมแตกขนาดนี้ นะครับ ธูปแตกเลยท่านผู้ชมแตกสามตัวเลย โอ้ยปุ้ยเอาท่านผู้ชมครับเอาแค่นี้ดีกว่า
เอานี่เอาทานม
ใช่ เออซื้อขนมให้ตัวใดสิสองตัว
ดูนี่
อ้าวตัวที่สองมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับใครที่รออยู่มาชมกันเลยนะครับ งวดที่แล้วใครได้มั่งนะน้องให้สามตัว นะ งวดนี้ขอน้องอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่รออยู่มารอเลยมารอมารอรับ มาลุ้นกันว่าจะได้เลขอะไรนะ เตรียมสลากไว้ละมา ไปลุยกันเลยชมให้จบก่อนนะ กดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้าอยากมีโชค อ่ะไป อันนี้เตรียมสลากให้น้องแล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะครับ มามานี่เด็กๆมา เฮ้ย เอาไปไหนวะเรียกไม่มา มานี่มาขอรางวัลหน่อย เอาเร็วเร็วเร็ว นี่เอาตัวไหนลูก ชอบตัวไหนเลือกมาข้ามาให้พ่อมา เร็ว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  หนึ่งออกมาแล้วนะครับหนึ่งตัว เอาดูดิ เลขอะไรวะเดี๋ยว เลขที่ออก มาแล้วครับหนึ่ง เอาวางไว้ก่อนอันนี้อีกนิก มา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  เอาตัวที่สองมาแล้วนะครับ โอ้ย งวดที่แล้วน้องให้สามตัวนะครับ หนึ่งอะไร ศูนย์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอา เอาอีกตัวลูกอีกตัวสามตัวเลยครับโอ้โหเก่งมากเลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหน้องข้ามมาเลยครับ นี่นะครับน้องข้ามออกมาแล้วครับเลขอะไรครับ สองนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับงวดนี้น้องให้นะฮะ งวดวันที่หนึ่ง มามามา
ถ่ายวิดีโอครับ
ถ่ายวิดีโอ
ครับ
วันนี้แม่ปูมา เย็บเรียนๆกันได้เลยนะ
หยิบเล่นๆนะครับ
ปูพระท่านสั่ง
ปู่พระสั่งก็มาแล้วครับผมตัวไหนมาดูครับผม
แต่ว่ามาเอา เอาแบบ เอาแบบมัวมัวค่ะ
หอปู่ครับผม
เก้าเจ็ดเก้าแปดเพราะว่าเราก็เบาเนาะ ไม่ใช่
เก้าเจ็ดเก้าแปด
อาลูกค้ามามันถือว่ามีไก่เลย
อืม
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าครับผม
เอออันว่า อ่าเป็นใบก็มี
เป็นใบก็มีครับ
อืม อืม
เก้าเจ็ดนะครับเนาะกับเจ็ดเก้านะครับเนาะ
เดี๋ยวพอติดใจให้ได้ ถ้าสิออกมาไงบน เจ็ดศูนย์ผู้เอาเราเลยเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ด กับเจ็ดสิบโอ้พี่น้องเอฟ
อันนี้เจ็ดศูนย์
ซี เจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
อันนี้จับกันไว้ด้วยค่ะด้วย
กันไว้ครับผมเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ
มีเจ็ดศูนย์มีเก้าเจ็ดมีเก้าแปด
อืม
อันที่ซื้อไว้
เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับเนาะ
อืม
โศกโศกมันหมานนะครับใครที่มาเห็นคลิปนี้พี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้นะครับเนาะ วันที่ หนึ่งตัวเนาะ งวดวันที่หนึ่ง
ว่าวันที่หนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนาโอ้
เออ อืมอืม
หนึ่งมิถุนานะครับเนาะ
เพราะว่า
สาธุสาธุนะครับเนาะงวดนี้ปังปังเฮงเฮงนะครับเนาะ
เอาไว้เลย
เอาไปเผยแพร่หาไปด้วย เขาสีวิดีโอลงกู ห้ามเอาไปเผยแพร่ห้ามเอาไปด้วย เขาสีวิดีโอลงกู ห้ามเอาไปเผยแพร่ห้ามเอาไปด้วย